เปิ้ล
ค่ะ
กับหนังเรื่องนี้นานแล้วเนาะ
นานแล้วค่ะ
ที่ถ่ายถ่ายทำไว้
ใช่ ดีใจมาก ๆ เลย เพราะว่า เป็นเรื่องแรกในชีวิตพี่เลยที่รับบทเป็น
อืม
โสเภณี
อ่า
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องนี้โหอยากให้เข้าไปดูมากเลย คือแบบเราตั้งใจเล่นแบบเต็มที่และที่สุดเลยอะค่ะ ใช่ ยากไหมเหรอคะ เออมันมีความเป็น comedy เล็กๆ ซึ่งมันก็เป็นตัวพี่เองนะคะ แต่ว่าไอ้ที่ยากคือความเซ็กซี่ที่เรา เอาเป็นว่าตั้งแต่เกิดมาเล่นอ่ะภาพยนตร์เนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เปิ้ลเซ็กซี่ที่สุด
อืม
ค่ะ ใช่ คือตอน casting อ่ะเขาเอาเอ่อยกทรงกางเกงในยื่นให้พี่ พี่ก็ ฮะ เปิ้ลจะใส่ชุดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอหันไปดูอีกทีน้องแคทก็ใส่เหมือนกันแล้วก็เดินไปอยู่ แล้วก็เราก็เลยแบบอ๋อโอเค เรา professional เนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่อะไรอย่างเงี้ยเราแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราทุ่มเทจริงๆคำว่าทุ่มเทใช้กับงานชิ้นนี้ได้จริง ๆ เลยค่ะ แล้วเราก็เต็มที่กับงานมาก ๆ เลยค่ะ
สามปีถ่ายมาสามปีแล้วพี่เปิ้ล
สามปีแล้วค่ะ
จำอะไรได้บ้าง
รู้สึกว่าน่าจะเอาไปนะคะ
โอ้โห หมายถึง
อ๋อ
หมายถึง
มันมันมันอัปเดตแหละขึ้น
เป็นคนละเวอร์ชันเหรอ
เออมันคนละเวอร์ คือกลัว
เออ
กลัวว่าบางคนจะสับสนเอ๊ะเปิ้ลหรือเปล่า คือเปิ้ลเองเปิ้ลเอง
ในหนังคือเปิ้ลนะ
เออไม่ใช่ค่ะพูดเล่นค่ะ ก็ถามว่า worry อะไรไหมจริง ๆ แล้วพี่เปิ้ลว่ามันเป็น timing ที่ดี เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ธุรกิจภาพยนตร์ค่อนข้างบูมนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์ แล้วก็ผู้กำกับเรื่องนี้ก็เคยชนะรางวัลที่เวนิสมาก่อนนะคะ กับกระเบนราหู ซึ่งพี่เปิ้ลก็การันตีได้ว่าอันนั้นนะทำให้สิ่งที่คุณภาพออกมาเนี่ยรับรองว่า พรีเมียมแน่นอนค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึก ตื่นเต้นมากๆ เอาจริงๆ ตื่นเต้นมากๆ วันนี้มาดูยังก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยมีความรู้สึกว่า เออ หนังเรื่องนี้น่าจะทำให้วงการภาพยนตร์ไทยกลับมาบูมได้อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ เพราะว่าน้องๆแต่ละคนใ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 นเรื่องนี้บุคลากรแต่ละคนก็เป็นคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นนะคะ แล้วพอเราร่วมงานกับเขาเรามีความรู้สึกว่าอุ๊ยคนรุ่นใหม่มีความสามารถเยอะมาก พอเปิ้ลเนี่ยอยู่ในวงการมา ยี่สิบ กว่าปี เราก็จะร่วมงานกับคนอาวุโสสมัยก่อน พอมาร่วมงานกับเด็กๆอุ๊ยทำไม เห็นภาพในมอนิเตอร์ เห็นการทำงานของเขาเนี่ย professional สุดๆเลยค่ะ เราก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับเขาค่ะ ค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อยแบบว่า
ค่ะ
หวังว่าจะได้เห็นพี่เปิ้ลในเวอร์อีกเวอร์ชันหนึ่งในหนังเรื่องนี้
<chuckles> ค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะเมริสันเนี่ยเขาก็เป็นบุคลากรที่เป็นถือว่า เป็น บุคคลที่ทำให้ประเทศมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เป็นศิลปินระดับโลกคนหนึ่งที่น่าจดจำแล้วก็เป็นตำนาน ถือว่าเรื่องนี้ก็ได้ถ่ายทอดความเป็นเมอริสันออกมาเป็นแผ่นฟิล์มนะคะ ซึ่งเปิ้ลเชื่อแล้วก็การันตีได้เลยว่าเรื่องนี้มีทั้งความสนุก มีทั้งความตื่นเต้น แล้วก็ได้รอยยิ้มกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ ยังไงก็อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ มาชมเมอริสันกันเยอะๆค่ะ
อ่าอีกเรื่องหนึ่งเพลงเราปล่อยออกมาจากคราวที่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันปังนะ ปังเสมอ
ดีใช่ไหมคะ ปัง
เออ
ปังปุริเย่เลยเนาะ <laughs> ค่ะ
ปังปุริเย่ เอาอีกไหมจะเอาอีกไหมหลายคนรอรอถามอยู่แฟนแฟนเพลงเราอ่ะ
เอ่อ ก็สำหรับเปิ้ลแล้วนะคะ ที่มัน ที่ทุกคนอาจจะมองว่าปังอะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ เราเป็นคนตั้งใจทำเพื่อพลังงานมวลรวม
ครับ
เราตั้งใจทำให้ผู้คนจำนวนมาก คือจิตเปิ้ลตั้งต้นเนี่ย อยากจะให้กำลังใจผู้คน ตั้งแต่เพลง Money ก็ให้กำลังใจผู้คนเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินการใช้เงินนะคะ มาถึงเพลง Passion ก็เหมือนบอกทุกคนว่าจงล้มแล้วลุกให้ไว ก็คือให้กำลังใจให้กับผู้คนที่กำลังล้มอยู่ตอนนี้ คือสิ่งที่เราถ่ายทอดออกไปเนี่ยไม่ใช่อกหักรักคุดพูดถึงตัวเองอะไรเงี้ย คือเราตั้งใจมอบพลังงานดีๆไปให้กับผู้คน เพราะฉะนั้นมันก็เป็นมวลรวมใหญ่ เพราะฉะนั้นก็รู้สึกดีที่ผู้คนสนใจแล้วก็อยากให้ศิลปินรุ่นใหม่ทำเพลงลักษณะนี้ออกมาเยอะๆให้กำลังใจคนกัน
หลาย หลายคนรอไงว่าสงกรานต์พี่เปิ้ลต้องมีอะไรครับโจโจให้เราซีอะไรเงี้ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ มีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงใหม่อยู่นะคะ
อืม จริงปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทัน
เออ เปิ้ลไม่รีบเลย เพลงนี้เปิ้ลจะพิถีพิถันทุกขั้นตอน
อืม
แล้วก็จะนำบางสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในวงการเพลงไทยเข้าไปใส่ด้วย
ยังไงพี่เปิ้ล
บอกไม่ได้จริงๆค่ะ แต่ว่าเพลงไทยไม่เคยมีมาก่อนเลย อาจจะประหลาดแล้วทุกคนเห็น ว้าว อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ไม่เลยค่ะ เป็นคนละแนวจากที่ทุกคนเคยเห็น แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดเดาไม่ออกค่ะ
อ๋อ
ค่ะ คงความสนุกแน่นอนค่ะ มีความทั้งเจ็บ ทั้งคัน ทั้งซีด
เออ
ทั้งแซ่บ
โอ้
แล้วก็สะท้อนสังคม แล้วก็ให้แค่แง่คิดกับผู้คนเหมือนเดิมค่ะ
เนื้อเพลงทำนองเพลงนี้มาเองหรือเปล่า
ค่ะ แน่นอนค่ะ
เออ
คราวก่อนเขียนสิบนาทีมีแต่คนโมโหเปิ้ลทั้งเมือง
เออ เออ
แค่มาม่าสุกค่ะ
โอ้
จะ พูดเล่น
สามนาทีสามนาทีเลยเหรอ
พูดพูดเล่นนะคะ พูดเล่น พูดเล่น
เออ
คือเดี๋ยวก่อน ขอ ขอแก้ตัวก่อน ไอ้สิบนาทีพี่เนี่ย มันไม่ใช่คิดปุ๊บเนี่ย ฉันอัจฉริยะสิบนาที คือมันบ่มเพาะจากตัวเรามานานแล้ว
ค่ะ
แล้วพอเรา เอ่อ อาบน้ำแล้วก็คิดทีนึงตอนนั้นประโยคนี้อะไรเงี้ย
อืม
พอนอนแล้วก็นอนคิดอีกทีนึงพอตื่นมาก็อีกทีนึง
เออ
พอเย็นนั้นก็เลยเขียนได้
พี่จดทันเหรอ
มันไม่ต้องจดนะจริงๆ คือมันเหมือนการเล่าประสบการณ์ชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นจะต้องจดหรือเขียนอะไรมาก ใช่ บวกกับเปิ้ลเป็นคนชอบภาษาไทยจริงๆ เปิ้ลโตมากับคุณป้าเป็นครูสอนภาษาไทย
ค่ะ
แล้วเราก็เรียนภาษาศาสตร์มาด้วย กาบกลอนอะไรเงี้ย คือเราเป็นคนชอบโดย nature อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นตัวหนังสือมันก็ไม่ได้ยากสำหรับเปิ้ล
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเอาจริงๆนะสาบานเลยไม่เคยคาดหวัง
เออ
ไม่เคยสนใจ feedback เลย พี่ทำเพลงแต่ละครั้งเห็นไหมคะว่า ไม่เคยรับงานรีวิวสักชิ้นเลย ล่าสุดมีงานรีวิวมาสิบกว่าชิ้นไม่รับเลย เพราะว่าเราไม่ได้กินจริงเราไม่
แล้วทำไม ทำไมพี่ไม่รับเลย
ไม่อยากหลอกคนค่ะคืออันนี้ก็เป็นอาหารเสริม
เออ
ซึ่งเราก็ไม่ได้กินจริง เราก็ไม่ได้เห็นผลจริง ก็ไม่รู้จะไปหลอกเขาทำไมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเปิ้ลตั้งใจทำ ทำเสร็จปุ๊บปล่อยไป เม้นก็ไม่ฟัง เม้นก็ปิด คำสรรเสริญก็ไม่เอา คำติก็ไม่เอา
เออ
เราขอแบ่งปันพลังงานดีๆให้กับผู้คน ใครได้รับผลประโยชน์ไปก็ให้เขาไปใคร
เอาพี่ไม่เสียดายเงินหรอที่เข้ามา
เออจริงๆแล้วถ้าเราทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ หรือแม้แต่เราตั้งใจสร้างผลงานแล้วจิตตั้งต้นเริ่มที่เงินเนี่ย พังหมดแหละค่ะ จริงๆเปิ้ลไม่เคยทำอะไรแล้วคิดว่าจะได้เงินอะไรและผลประโยชน์เนี่ยมันมาหลังสุด และสุดท้ายอย่างตอนนี้เปิ้ลก็ยังดีใจนะคะ ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเปิ้ลก็มีภาพยนตร์เข้ามาอีกสามเรื่อง ค่ะ ผลงาน เราอ่ะเราทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราชื่นชมเอง เรามีความสุขเองกับผลงานเอง แล้วเราก็สรรเสริญตัวเอง แล้วเราก็จบที่ตัวเราเอง
เออ
เราติเองเราชมเอง แล้วเราก็จบ เราก็ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นเขาจะ
คิดยังไง
ทุกข์ร้อนแค่ไหน หรือจะมีความสุขแค่ไหน หรือจะชื่นชมอะไร คือเรามีความรู้สึกว่าเราเต็มที่แล้ว แล้วเปิ้ลก็ได้มอบแบ่งปันคืนสังคมในวันที่เปิ้ลตกผลึกชีวิตในหลายๆด้าน คิดว่ามันเป็นวาระเรา เราโตพอที่อยากจะถ่ายทอดอะไรกับเด็กรุ่นใหม่ได้ แล้วก็ก็ดีใจเพลงเปิ้ลเพลงเบนซ์สปอร์ตนะคะ ซึ่งแต่งเอาไว้เราทำไว้สิบเอ็ดปีแล้วอะเด็กก็เอามาเต้นกันใน TikTok ตั้ง สี่ห้า แสนครั้ง เรารู้สึกว่าโอ้แค่นี้แหละรางวัลชีวิตเปิ้ลแล้ว
เออ
ค่ะ สิบกว่าปีอะคิดดูดิว่าเพลงนั้นอะตอนที่มันอะมีคนดูร้อยคนเราตื่นเต้นมากเลยนะ มีวิวหนึ่งร้อยแม่เรามีวิวตั้งร้อยแล้วอะไรเงี้ย พอมาดูอีกทีคือไม่ได้ดูนานพอกลับไปฮะสี่ล้าน
เออ
มาดูอะไรกันเหรออะไรเงี้ยมันมีอะไรน่าดูเราก็ยังไม่รู้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือทุกวันนี้ก็คือมันเป็นอ่ะ compliment แล้วคือได้รับทุกอย่างเกินคาดทุกสิ่งแล้วเปิ้ลแค่รู้สึกว่าตอนนี้ connection เปิ้ลมันมีแล้ว แล้วประสบการณ์มันก็มีพอสมควรแล้วว่าเขียนเพลงยังไงเซตทีมยังไงทำมา vision board ออกมาเป็นยังไงหรือ สร้างผลงานมาเป็นเพลงทำยังไง คือประสบการณ์มันมีแล้วก็อยากทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
โอเค
แล้วก็ฝากติดตามนะคะกับเพลงชื่อ โซเชียลค่ะ
เอ้ยอันนี้คือ พูดเลยเหรอ
spoil ชื่อค่ะ
โซเพลงชื่ออะไรนะ
ค่ะ โซเชียลค่ะ
ปล่อยเมื่อไหร่คะ
เออไม่รีบจริงๆค่ะ น่าจะใช้เวลาประมาณเดือนถึงสองเดือน ไม่เกินสองเดือนค่ะ
อันนี้รออะไรเนี่ยรอถ่าย เอ็ม วี ด้วยเหรอ
เพลงใช่ไหมคะรออะไรใช่ไหมคะ
ใช่
เอ่อรอในเรื่องของทีมงานมากกว่า เพราะว่าทีมงานส่วนใหญ่เป็นฟรีแลนซ์
เออ
แล้วเด็กรุ่นใหม่ที่ร่วมงานกับเปิ้ลก็มากความสามารถเนาะแต่บางทีเขาก็ on แบบค่อนข้างที่จะติดไปหน่อย จนบางทีเราต้องเปลี่ยนทีมบ่อยไปหน่อยบางครั้งอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็รวมๆแล้วก็อยากอยากให้ผลงานออกมาดีที่สุด
เออ ค่ะ
อยากให้คนที่พลังงานดีๆอ่ะมาร่วมทำเพลงนี้เพื่อส่งพลังงานดีๆให้กับผู้คนค่ะ
ประกาศเลยไม่รอไม่เกินเดือน
สองเดือนแล้วกันค่ะขอสองเดือนค่ะ
โอเค
<laughs> ไม่รีบค่ะ ไม่เกินมิถุนาค่ะ หรืออาจจะต้นๆอ่า ถัดถัดไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่เกินค่ะสองไม่เกินสองเดือนกว่าโอเคค่ะ
เออ โอเค ขอบคุณค่ะพี่เปิ้ล
ขอบคุณค่ะ